เรื่องทางสังคมกันบ้างนะครับ มีกรณีของตายายคู่หนึ่ง คุณตาอายุ แปดสิบแปด คุณยายอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
ครับ
ไปพักอาศัยอยู่ในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้เปิดทำการมาประมาณ ห้า ปีแล้ว คือไปพักแบบนั้น แต่ว่าก็ยังมีมุมมองที่คนที่เขาไม่เห็นด้วยว่า เอ๊ะ ทำไมมาใช้สถานที่แบบนี้
อืม
ยังเป็นมุมมองที่เห็นต่างกันอยู่นะฮะ
ครับ
นี่คือภาพความเป็นอยู่ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าโรงเรียนวัดศรัทธาธรรม อยู่ที่ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง
นั่นแหละคนตกหลัวไหมอ่ะ
สภาพคือ ไม่ได้ใช้งานมาแล้วประมาณ ห้า ปีนะครับ มีคุณตาคุณยายไปอยู่สองท่าน คุณตาคือคุณตาพันธ์อายุ แปดสิบแปด ปี
แต่ไม่เปิด
คุณยายคือคุณยายสงวนอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ส่วนพระที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือพระอธิการทิพนัทเป็นเจ้าอาวาสวัดศรัทธาธรรม โรงเรียนก็คือโรงเรียนวัดศรัทธาธรรม แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะฮะปิดไปแล้วเนี่ย
ครับ โรงเรียนปิดไปแล้วอา
ทางท่านเจ้าอาวาสบอกว่า มีคุณตาคุณยายเนี่ยมาขออาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าชาวบ้านก็ยังมอง
ตาเดินได้ไหม
มุมต่างไปนิดนึงบอกว่าไม่ควรจะมาใช้โรงเรียนซึ่งเป็นทรัพย์สินทางราชการพักอาศัยหรือไม่ แต่ว่าทางคุณตาคุณยายเขายืนยันว่าไม่มีที่ไปจริงๆในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ลำดับข้อความให้ฟังว่า เดิมเนี่ยก็อยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด เดิมคุณตาเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษมีอาชีพทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็งานก่อสร้าง ก็ตระเวนไปหลายจังหวัด จนกระทั่งไปที่จังหวัดตรังพบรักกับคุณยาย แล้วก็มีลูกด้วยกันหกคน หลังจากนั้นลูกก็แยกย้ายกันไป ปัจจุบันอยู่กับลูกแค่อีกคนเดียวนะครับ
นั่นแหละคนตก
ลูกเนี่ยก็มีอาชีพ รับจ้างตัดหญ้าเล็กๆน้อยๆได้รายได้ครั้งละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ลูกชื่อว่าคุณสานิต ส่วนคุณตาคุณยายเนี่ยมีเงินสงเคราะห์หรือว่าเงินช่วยเหลือคนผู้สูงอายุ รวมแล้วสองคนก็เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนี่คือรายได้เท่าที่มีอยู่
ครับ อืม
สภาพความเป็นอยู่อย่างที่เห็นนะฮะ กลางห้องก็จะมีมุ้งไว้สำหรับกันยุงฟูกที่นอนไม่มี ข้าวของมีค่าไม่มี มีไฟส่องสว่างอยู่หนึ่งหลอด น้ำกินน้ำใช้ต่อท่อมาจากวัด
ตาเดินได้ไหม
เพราะว่าพระท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ประมาณหนึ่ง ให้มาอยู่ในที่แบบนี้แล้วก็ต่อน้ำมาให้ใช้นะครับ เดิมเนี่ยอย่างที่รายงานไปฮะว่า ไปตระเวนทำงานอยู่หลายที่จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับญาติ ตอนหลังญาติมีปัญหาขายบ้านพักไป ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยมาปรึกษาพระท่านเพราะว่ารู้จักกับพระมาก่อน ตอนแรกตั้งใจจะอาศัยอยู่ที่วัดนะครับ แต่ว่าพระท่านบอกว่าเอามีโรงเรียนนี้ไม่ได้ใช้
อืม
มาอาศัยอยู่นี่ไปก่อนไหม ก็เลยมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นการชั่วคราว อาหารการกินก็อาศัยวัดบ้าง ที่พอจะประทังชีวิตไปได้
เปิดร้อนนักเรียนปลา
เขาบอกว่า ถ้ามีเงินก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านเดิมที่จังหวัดศรีสะเกษฮะไม่อยากจะถูกตำหนิจากคนในพื้นที่
ครับ
ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยในการมาใช้สถานที่แบบนี้ แต่ยังไปไม่ได้ เพราะไม่มีค่าเดินทาง แต่ว่าทั้งหมดนี้อย่างที่เรารายงานทุกครั้งนะฮะ อันนี้ฟังมุมมองของฝั่งนี้ฝั่งเดียว
อืม
เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ชาวบ้านเขาคิดอะไรหรือว่าทำไมไม่อยากให้อยู่ตรงนี้
อืม
ก็รายงานให้ทราบประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับ